ทุกวันนี้คงปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักการแจ้งเตือนภัยผ่านสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือ Cell Broadcast ครับ แต่หลายคนยังคงมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเก็บอยู่ในใจมานานครับว่า ระบบนี้มันคืออะไรกันนะ แล้วมันจะแจ้งเตือนอะไรเราได้บ้างล่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกให้ฟังครับมา Cell Broadcast เนี่ยนะครับทุกคนมันคือระบบการแจ้งเตือนภัยผ่านสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ ซึ่งทางกระทรวงมหาดไทยโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หรือปภ.ร่วมกับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กสทช.และผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ของประเทศไทยทั้ง 3 รายครับ ได้ร่วมกันพัฒนาขึ้นมาเพื่อเพิ่มช่องทางให้ทุกคนรู้เร็ว รู้ไว และใส่ใจป้องกันตัวจากภัยพิบัติได้ทันเวลาครับ แล้วสงสัยไหมครับว่ามันทำงานยังไงเล่าง่ายๆนะครับ เวลาที่คาดว่าจะมีภัยเกิดขึ้นที่ไหนปภ.หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะสร้างข้อความการแจ้งเตือนและข้อปฏิบัติครับ โดยระบุพื้นที่ด้วยการสร้างขอบเขตที่ต้องการแจ้งเตือน และส่งข้อความผ่านไปยังระบบของค่ายมือถือทุกค่ายครับ เพื่อกระจายข้อความแจ้งเตือนภัยไปหาคนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยที่กำหนดไว้ โดยข้อความจะไปในช่องสัญญาณที่แยกออกจากช่องสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ ที่เราใช้โทรเข้าโทรออก หรือใช้อินเทอร์เน็ตกั้นอยู่นะครับ เรียกว่าขึ้นทางด่วนกันไปเลยทำให้ทุกคนได้รับข้อความในเวลาที่รวดเร็วเพียงไม่กี่วินาทีครับ แถมยังรองรับการออกเสียงหรือ Text to Speech เพื่อช่วยผู้มีปัญหาทางสายตาด้วยนะครับ แต่ระบบนี้ก็มีข้อจำกัดอยู่บ้างว่า จะต้องเป็นโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่รองรับระบบสัญญาณ 4G และ 5G และโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่จะใช้จะต้องอัปเดตระบบปฏิบัติการให้ได้อย่างน้อยสำหรับ Android เวอร์ชัน11 และ iOS เวอร์ชัน18 ขึ้นไปครับ อย่าลืมนะครับว่า Cell Broadcast จะมีประสิทธิภาพ ก็ต่อเมื่อประชาชนเชื่อและปฏิบัติตามคำแนะนำนะครับ หากท่านมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่สายด่วนนิรภัย หมายเลข 1784 ตลอด 24 ชั่วโมงครับ
ด้วยความห่วงใยทุกคน จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กระทรวงมหาดไทย